สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้เป็นยังไงบ้างมาร่วมงานกับ vivo
ใช่แล้วมาดูหนังนะเป็นภาพยนตร์สั้นที่ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือก็พี่ๆเก่งกันมากครับผมไม่เชื่อไม่ตอนแรกไม่เชื่อเลยว่าใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายทั้งเรื่องเพราะว่าภาพสวยมากเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างสนุกไหมในเรื่อง
สสนุกครับผมเป็นเนื้อหาแปลกใหม่ดีตอนแรกเราดูก็เอ๊ะแบบเอ้ยอะไรวะทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็งงงงงพอตอนหลังมาเฉลยเรารู้สึกโอ้ว้าวมากครับ
แล้วส่วนตัวเรา
ให้ให้ให้ spoil ให้ฟังไหมให้คนดูเออเอาก็ได้
อ่ะไม่ต้อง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  อ่ะแล้วอ่ะ
อ่ะเห็นจากเห็นจากภาพยนตร์แล้วสนใจอยากจะใช้วีโวบ้างไหม
เอา เอออยาก อยาก
อยากสนใจนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราก็ไปท่องเที่ยวบ่อยเริ่มมีการแบบอยากอยากถ่าย vlog อยากถ่ายอะไรบ้างอย่างเงี้ยเวลาเวลาไปดำน้ำเห็นว่ากันน้ำด้วยนี่ใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าเอออาจจะ work สำหรับไลฟ์สไตล์ของเรา
ปกติไลฟ์สไตล์ของเราก็ใช้กล้องใช้อะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมชอบถ่ายรูปครับก็ชอบแบบว่าถ่ายหมาถ่ายแมวถ่ายอะไรอย่างงี้ไปด้วยแต่ว่า ถ้ารู้สึกว่าถ้า vivo มาช่วยก็คงจะแบบว่าทำให้ภาพมันคมชัดขึ้น
โอเคก็ฝากฝากงานนี้นิดนึง
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมงาน vivo นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกนะครับ เอ็กซ์ แปดสิบ ครับผมก็อุดหนุนกันด้วยนะครับ
อ่ะช่วงนี้ทำถึงผลงานนิดนึงทีอาร์กระแสตอบรับดีมากเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยก็เกินคาดครับตอนแรกกะแค่แบบว่าไม่โดนด่าก็พอแล้วนะว่าเล่นไงตอนนี้พอมีคนบอกว่าเอ้ยเราเริ่มเหมือนหมอขึ้นเรื่อยๆมีคนชมเราเยอะขึ้นแล้วก็แบบเหมือนเสริมสร้างพลังแรงใจให้เราอยากทำผลงานดีๆต่อไปด้วย
บทในเรื่องคุณเป็นหมอใช่ไหมคะแล้วคุณมีการทำการบ้านหนักไหม
ใช่ครับ หมอสิงห์นะก็เรามีการไปเวิร์กช็อปที่โรงพยาบาลต่างๆมีการเข้าไปดูว่าหมอจริงๆเนี่ยเขา ลักษณะท่าทางประมาณไหนเวลาขึ้นเวรหรือว่าเครื่องมือต่างๆไม่ใช้ยังไงเราก็มีการเวิร์กช็อปประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วครับผมแล้วก็กลับไปทำการบ้านเองต่อด้วยพวกชื่อ ยากชื่อยาชื่อบทชื่ออะไรเงี้ยเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเรียกว่าอะไรก็โชคดีได้ได้พี่อบเป็นหมอจริงๆอยู่แล้ว ช่วยเราได้ตรงนี้ครับเรามีปัญหาอะไรเราก็ปรึกษาเขาหมดเลย
อ๋อแล้วในเรื่องมีคุณโอเป็นเพื่อนเป็นเรื่องในเรื่องใช่ไหม
เป็นรุ่นน้องในเรื่องครับจะเออ
แล้วมีการแบบว่าทำการบ้านแบบปรึกษาเรื่องบทกันงี้ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็เป็นเรื่องแรกของพี่อบด้วยเรื่องนี้แล้วก็เลยทำให้เหมือนเขาก็ปรึกษาเราในด้านของการแสดงส่วนเราก็ปรึกษาเขาในด้านทางด้านการแพทย์อะไรเงี้ยก็เหมือนแบบว่าช่วยๆกันไปเข็นๆกันไป <laughs> ให้รอด
เราเห็นกระแสของคุณในทวิตเตอร์ดีมากเลยนะคุณแบบลุกเป็นหมออะไรเงี้ย
ผมจ้างครับอันนั้นผมจ้างเท่านั้นเลยที่ที่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเขาก็ขอบคุณมากเพราะว่าเราก็ทำงานกันหนักกับเรื่องนี้เนาะถ้าพอได้คนมาชมก็รู้สึกเออสมแรงความตั้งใจที่เราพยายามทำกันมา
คุณไม่จ้างเรา แล้วตอนนี้เรื่องดำเนินไปถึงไหนแล้ว
หกตอนแล้วครับผมต่อไปต่อไปจะเริ่ม อี พี เจ็ดก็กลางเรื่องแล้วนะเรื่องเรื่องจะเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์หรือว่าปมสำคัญต่างๆของเรื่องจะเริ่มคลี่คลายออกมาให้เห็นกันแล้วครับตอนนี้ก็พลาดไม่ได้เลยด้วยประการทั้งปวง
ค่ะปกติอย่างเงี้ยเราเป็นคนเฮฮาเป็นสายฮาอย่างเงี้ยแล้วบทเนี้ยมันค่อนข้างจะแตกต่างจากตัวเรามีหลุด character บ้างไหม
มีลูก
ก็ไม่ค่อยนะก็เหมือนเราก็เป็นคนที่เฮฮาใช่ไหมแต่เราก็มี mood บาง mood ที่เราอารมณ์เสียบ้างอะไรเงี้ยเราก็ดึงส่วนนี้มาใช้ ในเรื่องก็เลยคนอะไรจะตลกตลอดเวลา <laughs> แล้วก็ต้องมีเวลาที่แบบว่าจริงจังกันบ้างครับ ก็เลยเอามาใช้เล่นในเรื่องนี้ได้ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
อ่าแล้วนอกจากซีรีส์เรื่องนี้เรายังมีผลงานเรื่องอื่นอีกไหมคะ
แล้วตอนนี้ได้ได้รับเกียรติไปร่วมแจมซีรีส์บรรยากาศรักของมีไอวายครับพี่เมย์คนกำกับก็ ไปเห็นน้องๆ เซตต่อมากำลังเดี๋ยวก็ดังกันหมดแล้วแล้วก็ ลืมเราหมดแล้วตอนเนี้ยน้อยใจแล้ว
ไม่ยังสิคุณยังอยู่
ล้อเล่นเออ
และ character ในเรื่องนั้นคุณเล่นเป็นใครคะอะไรยังไงแล้ว
ครับเล่นเล่นเป็นซิกครับผมเป็นนักศึกษาสถาปัตย์คนก็แซวว่าตอนนี้เรียนมาหลายทุกคณะแล้วนะเป็นวิศวะไปเป็นหมอตอนนี้ไปเป็นสถาปัตย์อีกแล้วครับได้ได้ปริญญาอีกหนึ่งใบแล้วก็เป็นคนร่าเริงเฮฮาเหมือนต้นน้ำนั่นแหละในเรื่องนั้นก็ไม่มีอะไรเราไปสร้างสีสันเฉยๆ
ไม่ว่าเรื่องนี้
บูนบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ปาร์ตี้สวัสดีครับ
คุณใช่ต่อไป โอเคเลย อ่ะแล้วนอกจากเรื่องนี้แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
ตอนนี้มี อ๋อเป็นผลงานของบ้านตัวเองนะครับผมของ UltimateTroop เลยกำลังจะเปิดกล้องพรุ่งนี้แล้วก็เป็นซีรีส์ Remember นะแต่ว่าเรื่องนี้เราทำเบื้องหลังแล้วเราจะเป็น acting coach แล้วเราไม่เล่นเองแล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ท้าทายครับผม
เอออ่ะเรียกได้ว่าจากนักแสดงมาเป็น acting coach นี้ มีแบบประสบการณ์แบบจาก
มั่วเลย
ซีรีส์เรื่องอื่นมาใช้
<laughs> มั่วเลยก็ก็อยากนึกอะไรออกก็จะพยายามช่วยน้องๆในส่วนนี้แล้วกันคือเราก็ยังไม่ได้เก่งเท่าไหร่ที่ไปสอนเขาได้นะก็เลยแบบว่าเอาความรู้ที่เล่นมาหลายๆเรื่องช่วยน้องเขาตรงนี้แหละครับ
อืมเรียกได้ว่าจากหน้ากล้องมาเป็นหลังกล้องแล้ว แต่ว่าหน้ากล้องเราก็ยังยังมีให้ดู
ใช่ไม่ไม่ทิ้งครับจ้างได้นะครับผมสิ้นปียังว่างครับ นี่ขายงานออกเลยตอนนี้
อ่าโอเคงั้นฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ครับผมฝากติดตามนะครับผม เอ เอส Original Play เรื่อง ที อาร์ ด้วยครับผมนะครับผมที่ผลิตโดยบริษัท TVThunder ทุกวันจันทร์เวลา ห้าทุ่มนะครับ สามช่องทางเลยครับ ทางแอปพลิเคชัน AISPLAY ดูฟรีทุกเครือข่าย แล้วก็ช่อง สาม กด สามสิบสาม นะครับผมแล้วก็ YouTube AISPLAY ครับฟอร์ม Subtitle
อืมมีซับไตเติลเลยนะคะ
ใช่แล้ว
โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เจอกันใหม่ค่ะ อินเสิร์ตเลย